สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ตี้สวนพริกของผมนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ วันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ ประมาณเที่ยงกว่าๆ ครับ ตี้อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาเน้อครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ พายุเข้าครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ วันนี้ก็รายงานพยากรณ์อากาศอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ ในสวนพริกของผม ณ เวลานี้นะครับ เที่ยงกว่าๆ ครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับ อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาครับ บ้านเกิดเมืองนอนของผมนะครับ ดูครับ ผ่อสายฝนครับ ก็ในสวนพริกของผมนะครับ ไม่ได้เก็บมา 2 วันแล้วเน้อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ผมปลูกพริกสายพันธุ์อัมพวาโกนะครับ บ่ได้เก็บมา 2 วันแล้วครับ ก็รอพายุผ่านพ้นไปก่อนนะครับ พอพายุออกก่อนนะครับ ถึงจะได้เก็บนะครับ หรือว่าบางคนว่าพายุลูกนี้มาแบบยาวๆ เลยนะครับ ถ้ามาแบบยาวๆ ผมก็จะต้องเร่งเก็บบางส่วนนะครับ ไม่งั้นพริกจะแดงนะครับ เพราะว่าตี้อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานี่ขายพริกเขียวกั๋นนะครับ ขายพริกเขียวกั๋น เก็บพริกเขียวเม็ดเป้งๆ เม็ดแก่ๆ ครับ แต่บ่เป๋นก้ามปู แต่บ่แดงนะครับ ก็นำไปขายครับ มีจุดฮับซื้ออยู่หลายจุดนะครับ ในสวนของผมนี่ก็ปลูกในพื้นที่ 5 ไร่ครับ ในแปลงนาข้าวครับ หลังจากตี้เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็มาทำเป๋นแปลงพริกนะครับ ตี้อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ทำพริกกั๋นนักครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ทำสวนพริกกั๋นนักนะครับ ในส่วนของผมก็ทำอยู่ประมาณ 5 ไร่นะครับ เก็บวนไปเรื่อยๆ นะครับ บ่ได้เก็บมา 2 วันแล้วครับ เนื่องจากฝนเยียะครับ ตอนสายๆ มานี่แดดเปรี้ยงๆ ครับ ตอนเที่ยงวันนี้ตกแทบทุกวันเลยนะครับ ก็เป๋นรายงานพยากรณ์อากาศเน้อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ตางบ้านป้อแม่ปี้น้องเป๋นจาใดพ่องครับ ฝนตกกั๋นก่อครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับ มาผ่อครับ มาผ่อครับ รายงานพิเศษเน้อครับ นี่ตกมาแรงๆ แล้วก็หยุด ตกมาแรงๆ แล้วก็หยุดนะครับ นี่แหละครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ฝนฟ้ามาดีครับปีนี้ครับ แต่กลัวอย่างเดียว กลางเดือนมิถุนาเนี่ยครับ อาจจะแล้งจัดนะครับ ก็มาแบบแห้งๆ จีอี้นะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุผู้จุคนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปของผมนะครับ เดี๋ยวจะมีสาระดีๆ เกี่ยวกับก๋านปลูกพริกนำมาฝากป้อแม่ปี้น้องนะครับ ป้อแม่ปี้น้องก็จ้วยกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมจิมนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ